ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX ครับอยู่ในเกม Zone four Extreme ของเราอีกเช่นเคยครับอยู่กับผสมใหม่อีกแล้วอย่าเพิ่งเบื่อกันนะซื้อมาแพงนะครับขอรีวิวอีกสักหน่อยนะครับก็คือคลิปนี้มีคนขอเข้ามาว่าลงดันแดงดัน hard ให้ดูหน่อยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลงรวดเดียวสี่ สี่ดันเลยที่มีตอนนี้มันมีสี่ดันเนาะใช่ไหมอ่ามีสี่ดันนะมี Park Hotel Harem H Road นะครับไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะท่านผู้ชม status ก็เหมือนเดิมเลยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นดันแดงสี่ดันรวดเดียวนะครับโดยใช้ผสมใหม่ฮิตสองพันหนึ่งสเปรย์ หนึ่งพันแปด นะครับคิ สี่สิบห้าจุดห้า crit dam หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเจ็ด นะครับไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะอันนี้ผมยังไม่ลองเล่นเลยนะตั้งแต่ซื้อผสมใหม่มาเนี่ยยังไม่ลองลงดันแดงเลยนะครับก็มาดูไปพร้อมๆกันแล้วกันนะว่าจะมี trick อะไรหรือเปล่าในคลิปนี้วิธีลงแล้วก็เป็นสายซิสเทมมาด้วยนะครับ อ่ะลุยเริ่มที่ดัน Park เลยแล้วกันไปครับ แต่ว่าน่าจะยากนะผสมใหม่เนี่ยผมว่านะเพราะว่ามันมีกัน E กันหมดเลยอ่ะ พวกมอนเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นงานหยาบอยู่นะครับเพราะว่า มีกัน E แม่งทุกตัวเวน โอเคดีนะมันไม่ใช้ E boxing เนี่ยนี่แหละด่านนี้แหละ มันจะเริ่มยากเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม มันมีทั้ง Q มีทั้ง E ไอตัวเนี้ยอ๋อตัวนี้ก็มี E อีก โอ้มี Q อีก เอ้ย เวนแล้ว โดนเตะไข่ไปหนึ่งดอก ใช้ฮิตล้วนๆเลยนะครับสำหรับ ดันแดงสเปรย์บอกเลยว่าสเปรย์แทบไม่สำคัญนะสำหรับการลงดันแดง เน้นฮิตเข้าไว้นะใครที่แบบทำของไว้ลงลงดันนะครับ ใครทำของไว้ลงดันแดงก็เน้นฮิตเข้าไว้สเปรย์ไม่ต้องไปเน้นมันครับ เนี่ยเห็นไหมแค่พันแปดนะเนี่ยสเปรย์ E ทีเดียวก็ตายแล้วตัวพวกเนี้ย บอกเลยว่าดันฮิตเข้าไว้สเปรย์ไม่ต้องไปสนใจมันมากครับ นี่สเปรย์แค่พันแปดก็ E ทีเดียวตายแล้วนะครับฮิตนี่ให้ทะลุไปสักสองพันห้า up อ่ะยิ่งดีผมงานหยาบว่ะท่านผู้ชม ผมว่าหยาบจริง ผมเริ่มท้อแล้วว่ะ <laughs> ไม่อยากคิดสภาพไป hotel อันอื่นเลยไม่อยากคิดสภาพเมื่อไปถึงดัน Hotel Harem H Road มันจะขนาดไหนวันหน้า อีช้าไปปะเนี่ยว่าแล้วไง แล้วเป็นซิสเทมมาด้วยนะถ้าซูโม่จะดีไปอย่างนะครับ ซูโม่น่าจะผ่านได้เลยแหละ ออกมานะเพิ่มช้าอีกกู โอเคโดน มาถึงบอสแล้วโอ้โหสามนาทีครึ่งไม่น่ารอดดูทรงแล้ว อีแรงซะเปล่าแต่ไม่มีประโยชน์สำหรับดันเกรฟเอ้ยไม่ใช่ดันแดง เดี๋ยวเนี่ยพ่นยุง มาอีกแล้วเฮีย อีมันแรงจริงนะเว้ยผสมใหม่อ่ะแต่อีมันกาก สรุปดีหรือไม่ดีเนี่ย เกินแล้วไอ้เหี้ยสี่นาทีห้านาทีพอดี เอ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยกล่องอะไรวะน่ะกล่องเซตไนท์อ่ะใช่ไหมไอ้สีทองกับสีเงินสีทองกับสีดำไอ้เหี้ยสภาพนี่แค่ดันพาร์คนะเนี่ยโหเหี้ยอะไรวะน่ะ <laughs> ขอบฟ้าก็มี โอ้นี่แค่ดันพาร์คนะท่านผู้ชมแค่ดันพาร์คใช้เวลาห้านาทีเลยเหรอวะไม่อยากทำต่อแล้วอ่ะท่านผู้ชมไออีผสมใหม่มันเล่นยากจริงนะเว้ยมาไม่เป็นไรทำต่อกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยท่านผู้ชม โอ้โหมี มีเหมือนกัน <laughs> นึกว่าจะไม่มี นึกว่าจะไปง่ายๆซะละมีกันอีทุกตัวเลยดันแดงเนี่ย งานหยาบสำหรับผสมใหม่นะบอกเลย ใครที่ถือผสมใหม่อยู่อย่ามาเล่นเถอะดันแดงเนี่ยแนะนำเล่นเกรฟสี่ดีกว่า ได้ตังค์เยอะอยู่ โอ้ไอสัตว์อีอย่างแรง เราตายได้เลยนะ โอเคโหเตะทีเดียวตาย แล้วกูอีเพื่ออะไรเนี่ยเอาจริงเอาผสมใหม่มารีวิวในดันแดงไหม เล่นได้ไม่มีประสิทธิภาพเลย เอ้ยถ้าโยนยานี้เราก็ไม่สามารถอีมันได้หรอ เออได้อยู่เอ้าทำไมเมื่อกี้มันไม่ได้วะเตะที่สี่ เอ้ยตัวนี้ไม่มีกันอีเว้ยอืมเจอบอสไวโอเลตแล้ว ด่านที่ห้า นี่เอาแล้วกัน ดูดอีกเวน โอเคออกไปตัวหนึ่ง อุ้ยติดสตันด้วยเหรอ ไอ้ห่าอะไรวะน่า อุ้ยมึนเฉย ไอ้เหี้ยทำไมตอนตอนดันแดงของพาร์คทำไมมันไม่มึนวะ ซ้าย เอส โอ้กดท่าเดิมนี่ แบบตัวนี้เสือกมึนเฉย โอเวอร์โหลดนี่โหยิงมันเลยเนี่ยโอเวอร์โหลดเนี่ย เซตลิงนี่น่าจะกวาดเรียบอ่ะ อืมมันยากตรงตัวนี้แหละ โอ้โหมันก็ใช้เรื่อยๆเหมือนเราเลยวะเหมือนมึงไม่ต้องกดมานาเลยอะโกงเกิน ด็อกเตอร์ผู้หญิง ใช่ป่าวะผู้หญิงหรือผู้ชายวะน่ะ stage ที่แปดมีกี่ stage วะน่ะ เดี๋ยวตัวหนึ่งเตะเอาก็ได้วะ หูถึกอยู่นะ หูถึกอยู่นะ ไอ้เหี้ยกูจับเอาก็ได้วะ เฮ้ย เฮ้ย ลุกไวจังอ่ะ ผมว่าผมอีเร็วแล้วนะเมื่อกี้ โอเค สองนาทีสี่สิบสี่วิ เพิ่งถึงบอสครับท่านผู้ชม บอสฮาร์ลีควินนี่หว่า ใช่เปล่า แล้วกูอีใส่ใครเนี่ย หู ไอสัตว์แรงจัด ทีเดียวตาย โอ้อีอย่างแรงเลย แล้วถ้าอีมีกี่ท่าวะน่ะ นี่มันอีเซตไอ้นั่นนี่อุ้ย ตายเลยเหรอ อี เขาเรียกว่าอะไรเซตแชมป์ อุ้ย สัตว์สองเลยเหรอ ตัวเดียวกูจะไม่ไหวแล้วน่ะ ไม่ได้ขยับ หืม เวน ไม่ไหวว่ะท่านผู้ชม ไม่ไหวจริง คิวไม่ทัน อ๋อ มันต้องฆ่าแค่ตัวเดียวก็พอนี่หว่า ใช่ปะ ไอ้เชี่ยแล้วเป็นอะไรเนี่ย เน็ตกู หมดแล้วนะเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ขยับเลยเว้ย โอ้โห เรียบร้อย ตาย อ๋อ มันมีสองตัว เราฆ่าแค่ตัวเดียวก็ได้นี่หว่า เมื่อกี้ผมไปสนใจอีกตัวทำไมวะน่ะ มัวแต่ไปสนใจกับไอ้ตัวที่มันเกิดมาเมื่อกี้ อ่ะ ลงให้ดูแล้วนะ ดันแดง ซิสเทมมา เล่นยากขนาดไหน ที่จริงมันไม่เกี่ยวหรอก ซิสเทมมา หรือว่าสายอาชีพอื่นๆอ่ะ มันเกี่ยวที่เซตเว้ย เกี่ยวกับเซต แล้วก็ความแรงด้วยนะครับ เออ อันนี้ผมมาลงให้ดูแล้วกันนะครับท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวไปต่อที่ฮาเลม เอ้ย เหมือนจะไม่มีกันอีเว้ย เออ แต่ตัวนี้มี เอ้ย ด่านสามมาเจอบอสเก้าอี้เลยเว้ยเฮ้ย โอ้โห เชี่ยอะไรวะเนี่ย เตะเอาก็ได้วะไอ้เหี้ย เตะยังไม่เข้าเลยเนี่ยท่านผู้ชม ขนาดบวกเก้าแล้วเนี่ย เอาจริงผมท้อแล้วท่านผู้ชม ผมไม่อยากลงต่อแล้วเนี่ย ตัวนี้มีกันอีอีก โอ้แต่ตายง่ายอยู่ เอ้ยแต่ว่ามันไม่ได้ อ่า อี เอ็กซ์ พี หรอวะ ผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ย ทำไมมันตายแล้วทำไม อี เอ็กซ์ พี ไม่ขึ้นอ่ะ เนี่ยเห็นไหม อี พี มันไม่ขึ้นนะ โอ้ชิโนบิก็มา มาด่านที่หก เฮ้ยไม่มีการ E เว้ย เอ้ามีเหรอ นึกว่าไม่มี โอ้แรงอยู่นะเนี่ย เล่นด่านละด่านละหนึ่งนาทีเลยปะเนี่ยเฮีย ผมมีกระโดดหนีด้วย มัน E ใส่มันไม่ได้ด้วยเหรอเวลามันใช้ท่าเนี้ย โอ้เงินโคตรเยอะเลยครับผู้ชม ตัวนี้ไม่ไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่ ถึงจะมีการ E ก็เถอะ โอเค มา ถึงบอสแล้ว สองนาทีสี่สิบหกวิ แต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าจะเล่นง่ายกว่าของ Hotel อยู่นะสำหรับฮาเลมเนี่ย โอ้ไม่ง่ายแล้วแบบนี้ กูเตะอยู่มึงจับกูเลยเนี่ยนะ ไอ้แค่โกงเกินไปเปล่า เอ้ยไม่มีสมุนเลยเหรอ เอ้ยใช่เหรอวะ มันเป็นได้ไงอ่ะ เอ้ยอ๋อนึกว่าไม่มีอ๋อมีการ E ด้วยเวน E เพื่ออะไรเนี่ย โอเค รู้สึกว่าของฮาเลมนี่เล่นง่ายกว่าของ Hotel อีกนะท่านผู้ชม แต่ก็นั่นแหละครับ ไม่ได้ S เหมือนเดิม <laughs> โอเค มาดันแดงดันสุดท้าย H Road ครับผมท่านผู้ชม กล่องนี้เขารับกันเท่าไหร่วะ ผมเห็น แซด เอ็ม รับกล่องละ เจ็ดแสน ใช่กล่องนี้เปล่าวะ เขาบอกว่ากล่องจากดันแดงอะมาดูกันจะใช้เวลากี่นาทีที่แน่ๆ S เนี่ยไม่ต้องไปหวังแล้วนะครับ เล่นยากมากผสมใหม่ ลุย โอเค ง่ายอยู่ รอซื้อกูเปล่า โอเค เอ้ย ง่ายอยู่นะ แต่อีนานนานกว่าจะออกมาได้ แต่เท่าที่ผมสังเกตนะ ดันพาร์กอ่ะ ไอ้นี่มันจะออกง่ายกว่านะ ไอ้พวกมีบ้างอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เรียกว่าอะไรนะ บาย X เออ บาย X จะออกง่ายกว่านะ เท่าที่เล่นมาก็คือ บาย X ส่วนมากออกของดันพาร์กอย่างเดียวเลย ของดันอื่นๆไม่ค่อยออกนะครับ ตัวนี้ค่ายาก ออกไปก่อน กัน E ก็ไม่ได้ถึกเท่าไหร่นะ ก็ พอฟัดพอเหวี่ยง อุ้ย แต่แรงมาก อุ้ย แต่ E มันแรง คุณผู้ชม มีสตันด้วย เตะก้านคอทีเดียว E รอเลย ไม่ตายอีก ต้องเตะแล้วตัวเนี้ย เนี่ย มันไม่ได้จริง โอเค เอ้ย เหมือนจะราบรื่นอยู่นะเนี่ย เอชโรสเนี่ย เนี่ย โดนหมดด้วย ไง มา stage ที่เจ็ดแล้ว โอเค เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวอีกแล้วตัวนี้ เก็บของก่อน หู อีโคตรแรง ทีเดียวตาย นี่ขนาดบอสตัวน้อยนะเนี่ย ยังอีกเหรอ stage ที่แปด มีการอีทุกตัวเลยเนี่ย โอเค โดนหมด โอ้แต่อีโคตรแรงเลยว่ะตัวเนี้ย เนี่ยเห็นไหม อีของเทวันโดยังไม่แรงขนาดนี้เลย แง่แหละมันเป็น อีของแชมป์อะ มันเลยแรง โอ้โห แล้วแม่งสองตัวด้วยไงประเด็น ไอ้เหี้ย มา มา เหลือตัวเดียว โอเค ถึงบอสแล้ว สองนาทีสามสิบเก้า เฮ้ย เหมือนอันนี้จะเร็วกว่าดันอื่นๆเลยเนี่ย ใช่ไหม ถอยทับ โอ้ ไอ้เหี้ยมาแล้ว <laughs> ตัวปัญหามาแล้ว อู้หู ไอ้สัตว์ ทีเดียวตุยเย่ โอ้ เอามันไม่อยู่อ่ะ ตัวเนี้ย ดีเรื่อยๆเลย โอเค สมุนไปแล้ว มาอีกแล้ว โอ้ โคตรแรง แรงอยู่เด้อ มานี่ มานี่ โอ้ย มึงไม่เล็งบอสอ่ะ โอเค โอ้โห อีกทีเดียว อุ้ย ไอ้เหี้ยโดนเฉย โอเค ตาย เราต้องเอาตัวนี้ไปด้วยเหรอ อุ้ย ได้กล่องมาอีกแล้ว อุ้ย ได้ S ด้วย ท่านผู้ชม อะไรวะน่ะ ไอ้สัตว์ ดันสุดท้าย H Road ได้ S ด้วย อย่างเอา ผมนึกว่าจะเป็นดันที่ยากที่สุดแล้วนะ H Road เนี่ย แต่ว่าเท่าที่ผมดูมานะ งานหยาบสำหรับผสมใหม่เลยก็คือดัน park เอ้ย ไม่ใช่ ดัน hotel อันดับหนึ่งเลย งานหยาบสำหรับผสมใหม่ อันดับสองคือ Park เว้ย โอเค จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมเท่าที่ลงมาทั้งหมด สี่ ดันนี้เท่าที่ผมสังเกตนะ คือดัน H Road เนี่ยเล่นแบบไม่ต้องมีแผนอะไรเลยอะก็คือเล่นแบบตามปกติเลยกด E ธรรมดา แล้วก็ตีธรรมดาเลย แต่ว่าของ Hotel เนี่ยต้องดูนิดนึงนะครับ เพราะว่าบอสตัวที่สองเกิดมาเนี่ยมันเหมือนกัน ผมก็คิดว่าแบบต้องตีทั้งสองตัวเว้ย แต่ที่จริงอะมันตีแค่ตัวเดียวก็ได้ใช่ไหมที่เป็นบอสจริงๆนะครับ E ของมันเนี่ยจะค่อนข้างแรงนะครับ แรงทุกท่าเลยของ Hotel ส่วนของ Hard Park ก็คือตัวที่มันแบบขัด E เราได้อะมันมีเยอะนะครับ อันนี้อาจจะเป็นงานจากของผสมใหม่อยู่เหมือนกันไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นพวก Over พวกลิงเนี่ยน่าจะง่ายเลย ก็ลงให้ดูแล้วนะสำหรับ Systema ลงดันแดง ลงให้ดูครบสี่ดันเลยอ่ะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปผสมใหม่ลงดันแดงตั้งแต่ Hard Park Hotel Harem H Road ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ขออภัยท่านผู้ชมไว้มาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนใครที่มี trick การลงดันด้วยเซตผสมใหม่เนี่ยก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ และสำหรับวันนี้ขอฝากท่านผู้ชมหน่อยแล้วกันก่อนจากลากันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอีกกับ Zone โฟร์ Extreme ของเราก็ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้เช่นเคยครับขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว